พังพื้นน้องยืนสะอื้นจนใจจืดหนาวคักแท้น้องบ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตัวน้องบ่เจ้าผู้ต่อแต่ละลอลอลอเดี๋ยวบางคนห้องแสนจุกจุดบังไฟแสนน้องนี่ยืนพอแงแนมกับแผ่นเหมือนก้อนขี้ฟ้ามันเสือบ่ได้สาดผู้ชายอ่อนเข้ามาจะสักแม่นางหางหามาเว้าสัญญาให้เฮาคืนมา เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำก็ละว่าดังต่ำอีบะลงหมู่บังคนวิ่งสนันเสียงดังต่ำอีบะลงหมู่บังคนวิ่งสนันพุ่งทะยานไฟแตกอยู่หันก็ได้ยานสันสายคือจึงอายจุดใส่ต้องใจเจ็บข้างหลายนั่นแหละคักข้างหลายละพี่ชายลืมน้องเครื่องของน้องน้องเข้าเมาของเพิ่นพ่อกระเทินอยากเว่าให้นางสาวห่วงหา เห็นบังไฟแสนตั้งท่าสามสองหนึ่งไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลมละละลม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 ที่ป่าดังมาทั่วบงละละลอยลอยไปต้องบังใจให้อายลงสลายเที่ยวเที่ยวจมลงคารมบ่สมคำจา โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ สายโซยืนโหยืนหอ เห็นพี่น้องสังกาก็เดิน ใจสะเทือนบ่มีหมองมวน ลงทวนทวนแด่ใจดีนาง พากันหาเลยอย่างสวนแหง บ่เห็นแฟนห่วงน้องคนเก่าใจเหงาหักเฮามันหวนใจเหงาหักเฮามันหวนไอ้ใส่ลันทวนไหลเนื้อไหลนอนใจลงยังลำสีของน้องของน้อยของน้องของน้องจะลงห้องแม่ส่งเสียงอยากฟังเสียงหัวใจของน้องผูกใส่ทอบังไฟเสียจุดให้ไปอยู่หัวใจของอายตามหัวใจใจมันช้ำน้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้เออ
อ่าห้อยใจบังไฟแสน อ่าเพลงต่อไป
น้ำ ตาอีลาน้อยกันแล้วกันอีกเพลงหนึ่ง
น้ำตาอีหลานน้อยก็ได้ฟังแต่โดนเลยเนาะ
เพลงนี่ไม่ได้ฟัง
เพลงเพลงผู้ใดฮะ
เพลงอ่าน้องอุ๋งอิง
เดี๋ยว
ฮะ
พันกีบ
มันลองว่าได้ก่อนมันลองน้ำตาอีหลาน้อยมันลองว่าได้ก่อน
หนึ่งพัน
การกีบเก่าๆนี่
บ่แม่น
อ๋อ
บ่ฮู้เป็นหยัง
เป็นหยังละบัดนี้
เป็นกระเทยนี่ล่ะข่อย ใส่
ได้พันหนึ่งแล้ว
พาเงินเนี่ยมาใบใหญ่แท้
เงินหนึ่งพัน
โอ้โห กูไหลล่ะ แต่เอาใบละร้อย
สวัสดีค่ะ
อ่ะน้ำตาอีหลาน้อยยัน
เออเอา เออ ขึ้นว่าตลกกับซิแตกเป็นอยู่เด้อกาแฟ เฮ้เฮ้
ขอบคุณค่ะ
เอาเด้อ บอกแล้วว่าอย่าให้อุ๋งอิงออกมาก่อนกูเจ๊งละบาดเนี่ย เจ๊งแล้วพะแหลม
ฮะ
เจ๊งแล้ว
เอาจะไปว่า หัวหน้าเนี่ย
นี่
หัวหน้าบุญเพียงมัน
ไหน
อุ้งอิงบ่น่ะ
โอ้อายุ
พ่อนักคุณเอ๋อยู่คุณแม่
อายุ
เออ
ไอ้ลูกอมคือพี่กระแสบแท้
ลูกอมบ้านเจ้าติ
เออ
สบู่สมุนไพรอิงออนจะน้อยเสียมาให้พี่น้อง
โอ้ยเจ๋จะพาญาติมึงไปอม
เอาอหย่างสัตว์
แนวท่าหนาแนวถูหนา
ว่า
ก็บอกปวดมีหาแต่ละสักแตก
อยากผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออน
ใช่
นี่นะ
แมน เพราะฉะนั้นเอามาหอดมาถึงก่อนถ่ายดนตรี
โอ้
แม่น
ก็จะกำลังเมกอยู่อุ้งอิง
จ้า
สบู่สมุนไพรอิงออนอาบน้ำฟองสบู่เยอะนะครับอาบน้ำสะอาดตัวสบายกายผิวพรรณดีผิวเนียนหน้าขาวใสสบู่สมุนไพรอิงออน
ขายก้อนเจ้าบาทครับนี่ ปกติก้อนใหญ่ตามเซเว่นตามร้านค้าทั่วไปเราขายอยู่ที่สามสิบเก้าบาทถึงสี่สิบบาท
จ้ะ ใช่
แต่วันนี้เราไม่ขายนะคะเราเป็นก้อนเล็กๆมาให้ทดสอบใช้
ให้พี่น้องลองใส่ลองเบิ่ง
แจกฟรีไปเลย
เออ
แจกฟรีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ
ถูนาก็ดีถูโตก็ดี ถูหีก็ได้
ถูก
ผู้โตก็ดี
อ่ะฝากตั้งทีเนาะ
ผู้นาก็ดี
ใส่ อ่า ขาวขาวกว่า
เอากินกับกาแฟก็ได้นะพี่น้อง
เอากินกับกาแฟจะได้สบู่
กินว่าเป็น คือเป็นกินแซ่บ
ครับ
โฉมไม่โฉมมือนี้คือมันไม่โฉมนะมือนี้เนาะ
อ้าวมาอาจารย์มาปล่อยมานะครับเรามีหลายรายการวันนี้นะครับภาพพี่น้องมวลซืนแบบหลายรูปแบบครับ
ได้พอละแม่ จากวันนั้นจนถึงวันนี้
เป็นอย่าง
และจากวันนี้แล้วก็มาถึงวันนั้น
จะไปไหน
จากวันนั้นแล้วก็กลับมาวันนี้
พี่อ้อมไปใส่แล้วเนี่ย
จากเด็กหญิงตัวน้อยๆวันนี้ก้าวสู่ธิดาลำเพลินอย่างเต็มรูปแบบ กับผลงานเพลง มาดีแต่ว่า น้ำตา อีลา น้อย
บ่ฮู้เป็นหยัง
แอกนั่นแล้ว
จักเหลียว
หลังเทือกะใจอ่อนล้า ถือไม้เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง หลังเทือกะใจ บ่ดี ให้แน่แต่มี เอฟ ซี พอได้ลีได้ซ่อนความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้ลา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา คิดเห็นแต่หน้าผู้พาสร้างก่อ แม่น้อยคนนี้บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่อ อีหลาของพ่อรอฟังเป็นจริง อุ๋งอิง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักโตให้มันให้แก่น กราบตักแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทือได้นั่งนี่ให้ ลังเทือได้นั่งเสียใจ นั่งห้องไห้อยู่หลังเว ที ฟ้าช่างกันแกล้งเด็กน้อยตาดำสมัยสิบหกปี ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี โอกาสมาวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า
โอ้ ไปนั่งเลี้ยงกันผู้ให้ยังอยู่หันแล้ววันนี้เพิ่น อุ้ยมีแต่ผู้เฒ่า
อยู่ทางพี่นะครับเด้อนั่งอยู่ทางพี่เด้อ ขอบคุณค่ะ อุ๋งอิง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักโหให้มันให้แก่น กับตักแนขอความเห็นใจ เว้าเป็นหยัง ลังเทือได้นั่งลีให้ ลังเทือได้นั่งเสียใจนั่งห้องไห้อยู่หลังเว ทีฟ้าช่างกันแกงเด็กน้อยตาดำสมัยสิบหกปี ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้าขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสงแสงแสง แสง ตะเวนจ้า
อ่ะพี่น้อง ก่อนพี่น้องสิไปใส่มาใส่ ร่วมตักบาตรเทโวทั้งคุณเด้อ เจ้าคณะอำเภอพนางถารับบิณฑบาตกับพี่กับน้องอยู่
ขอบคุณค่ะ